มีการบ้านอยู่ข้อหนึ่งนะ ดูเหมือนทุกคน จะทำได้ และก็ได้ทำกันทุกคนด้วย เป็นข้อที่ ทุกคนชอบด้วย ง่าย ไหนลองทายที่ข้อไหนเนี่ย ยิ้ม และปิยวาจา เราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นเรา หลวงพ่อว่าน่าจะข้อนี้มากกว่านะ <laughs> สงสัยจะข้อนี้เนี่ย หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ รับรองเลยและชอบจริงๆละข้อนี้เนี่ยฮะ และดูเหมือนจะทำได้ทุกคนเลยนะ หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ เวลานั่งยังชอบเลย ชอบการบ้านข้อนี้เนี่ย ทุกข้อเลยหลวงพ่อว่าไม่ยากนะ ก็ง่ายเหมือนข้อนี้เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะทุกข้อ เพราะฉะนั้นเราจะทำการบ้านต้องทำด้วย ใจที่เบิกบาน ร่าเริงมีชีวิตชีวา และเราจะมีความสุขสนุกต่อการทำการบ้าน พอเรามีความสุขสนุกแล้วก็ มันก็จะมีอานิสงส์ มาถึงการปฏิบัติธรรม ถ้าทำการบ้านทุกวัน เรื่องที่ว่ายากก็จะง่าย เวลาเราหลับตาเนี่ยมืดๆ ผลอานิสงส์จากการทำการบ้าน สว่างยากก็สว่างง่าย วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกำหนดยากก็กำหนด ง่าย ดวงใสๆนึกไม่ออกก็จะนึกง่าย ทั้งดวงทั้งองค์พระ เพราะฉะนั้นหลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนทำการบ้าน ให้ได้ครบทุกข้อเลย
ครับ
นี่เหลือเวลาอีก20 กว่าวันจะออกพรรษาแล้ว เดี๋ยวมันจะเดี๋ยววันเดี๋ยวคืน เดี๋ยวก็หมดเวลาไปแล้ว จะออกพรรษาแล้ว ต้นพรรษานัดแนะกันว่าจะเป็นพรรษา แห่งการยกชั้น เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงหาการบ้านที่ ลูกทุกคนสามารถจะทำได้ นักเรียนทุกคน ทำได้อย่าง ไม่ยากอะไรเลย รวมทั้งกิจกรรม ก็เป็นกิจกรรมที่เหมาะสม ต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม เช่นกิจกรรมพิมพ์พระ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีหลายท่านนะจะเห็นมาเล่าให้ฟัง โอ้เดี๋ยวนี้มีองค์พระติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ชัดเจ้า บางคนใสเป็นเพชรไปเลยองค์พระ อยู่ในกลางกาย แล้วก็เลย มีผลดีเวลามาปฏิบัติธรรมะองค์พระ ก็ขยาย จาก รูปทรงสี่เหลี่ยมก็ กระเทาะ เหมือนกระเทาะเปลือกออกนะ เป็นองค์พระแก้ว แก้วใสใสแก้วเป็นเพชรใสใส ใส แจ่มใสไหม
ใสครับ
ใสนะ ใสนะใสแจ่มเลยล่ะ อยากให้ได้ทุกคนจริงๆเลยนะหลวงพ่อไม่รู้เป็นไงเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง
สาธุ
อยากให้นักเรียนทุกคนได้เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวเนี่ย กิเลสตรงเนี้ยหนาทีเดียวแหละของหลวงพ่อ ไม่ใช่กิเลสเนาะ มันเป็นความทะยานอยาก <laughs> อยากให้รวยอย่างนี้
สาธุ
อยากให้นั่งธรรมะ สว่างกันอย่างนี้
สาธุ
เราก็จะได้มาเรียนวิชาธรรมกายกันไงดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
ดีนะหลวงพ่อว่าดีเราเรียนกันไปพร้อมๆกันทั้งโลกเลยทั่วโลก
ครับ
หลวงพ่อก็จะได้ อัดต่อวิชาให้อาวันนี้ ที่ โรงเรียนใหญ่ อนุบาล บ้านแก้วเรือนทองของยาย เอาทำองค์พระให้ขยายคุมโลกสมมติเงี้ยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ตั้งพลึบเลย เอาอันซูซ่า ขยายคลุมโลกงี้ดีไหม
ดีครับ
อันซูซ่า โตเกียวงี้
ครับ
ศูนย์โตเกียว ออสเตรเลีย
ครับ
นี่ต้องโมโมหน่อย
ครับ
สนุกนะถ้าเราประสานใจกันทั่วโลก
ครับ
ให้ โลกของเราใบนี้ไม่มีวันมืด
ครับ
ไม่มี ส่วนใดส่วนหนึ่งของโลก แม้ อยู่ในยามรัตติกาลยามราตรี ก็ไม่มืด สว่างพลายภายในกันทุกคนเลยเนี่ย ดีไหมจ๊ะงี้ดีไหม
ดีครับ
ทีนี้เราสมมุติว่าทั่วโลกเนี่ย เวลาหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ ก่อนจะหลับเห็นองค์พระใส แจ่ม เห็นดวงใส แจ่ม แล้วหลับไปอย่างเงี้ยดีไหม
ดีครับ
ดีนะหลวงพ่อว่าดีมากๆสมมติเวลาไปทำมาหากินกันเนี่ย เวลาทำมาหากินอีกซีกหนึ่งกำลังทำงาน อีกซีกหนึ่งกำลังทำวิชาเนี่ยมันก็จะช่วยส่งเสริมกันดีนะ
โอ้
สมมติว่าสว่างซีกตะวันออก
ครับ
สว่างเวลากลางวันกำลังทำงาน ซีกตะวันตกก็นั่ง ธรรมะทำความละเอียด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ส่งพลังบุญบารมีให้ซีกตะวันออกเขารวย
ก็
ดีไหม
ดีครับ
พอถึงเวลาซีกตะวันออกเป็นยามราตรี
ครับ
ตะวันตกกลางวัน ซีกนี้ก็นั่งเข้าที่กัน ให้อีกซีกรวยเป็นไง
ด
ดี
ครับ
นะ หลวงพ่อว่าดีนะ
ครับ
ทำให้เหมือนหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ ทุกข้อเลย เดี๋ยวเราก็ได้ แล้วหลวงพ่อว่า มันไม่ยาก มันก็ไม่ใช่ง่ายแต่มันก็พอดีพอดีพอสู้นะ ก็แค่หยุดใจแต่นั้นเดี๋ยวเราก็ได้ เอาเมื่อวานนี้เห็นไหมจ๊ะลูกเณร เดินเรียงแถว ตบเท้าเข้ามายืนอยู่ข้างหน้าพวกเรา เห็นองค์พระใสๆชื่นใจไหมจ๊ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจมากเลยนี่
ครับ
ต่อไปจะเป็นเทือกเขาเหล่ากอของสมณะ นี่เทือกเขาเหล่ากอของสมณะ ที่ จะช่วยกัน จรรโลงพระพุทธศาสนาให้เป็นที่พึ่งของชาวโลก เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนาก็ต้องฝึกกันตั้งแต่ยัง เยาว์วัยทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาวิชาธรรมกาย นี่จะต้องฝึก ตั้งแต่ยังเยาว์วัยเลย ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาวิชาธรรมกาย5อย่าง ให้เอาไปรวมประชุมอยู่ใน กลางเทือกเขาเหล่ากองสมณะเนี่ย คือสมณเณร สมณเณรก็แปลว่าเทือกเขาเหล่ากอของสมณะ ภาษาอังกฤษว่าไงลืมไปแล้ว ไหนช่วยกันคิดสิจ๊ะ Embryo of อะไรดีนะ Embryo of Enlightenment เลย <laughs> ไม่เป็นไรเราก็ใช้ไปก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวผู้รู้ก็มาช่วยแก้ไขเอง
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะนิมนต์ลูกเณร ที่ ได้ เข้าถึง เอาดวงใสๆก่อนดวงใสๆและก็มีแถมองค์พระ ที่มาจากดวง
อ๋อ
พึ่งสดๆจริงๆเลย
อ๋อ
10 กว่ารูปมั้ง
ครับ
อ่ะนิมนต์เลยมาลูก มาอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อเนี่ย โอ้โหนี่แหละ นักรบกองทัพธรรม สามเณรใจใส นั่นเดินมา นี่ อ่ะลูกเณร
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง สามเณรชื่อสามเณรอนุศักดิ์ศรีบุญเรืองมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ สามเณรได้เห็นองค์พระครับในการเห็นสามเณรนั่งตามเสียงหลวงพ่อไปครับ จิตแบบ นั่งแล้วก็เห็นองค์พระแล้วก็สบายไม่ปวดไม่อะไรครับ เกิดขึ้นมาแบบผุดมาเองเลยครับ
ผุดมาเองเลย
ครับ ขึ้นมา ท่านก็ผุดออกมาเลยครับ
ผุดมาทางไหน
ศูนย์กลาง
ศูนย์กลางกาย
ครับ
อนุโมทนาสาธุอาทัดมา
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่เคารพอย่างสูง ผมชื่อสมณเณรเรวัตดีกมูล มาจากจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฮอดครับ
อ๋อ
ผลการปฏิบัติธรรมของผม ผมเห็นดวงแก้วครับ ในการที่ผมเห็นดวงแก้ว ผมนั่งเฉยๆแล้วก็ เอาใจไปวางไว้ที่ศูนย์กลางกายครับ ก็พอใจนิ่งผมก็นั่ง นั่งแล้วก็สบายครับแต่เห็นดวงแก้วแล้วก็สบาย
จ้ะ ดวงแก้วเกิดมาอย่างไงจ๊ะ
ถ้าใจนิ่งก็ผุดออกมาแล้ว
ผุดขึ้นมาเลย
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
ขอกราบแทบเท้าพระเดชพระ
น้ำไหลไม่ดับเลย
ทดสอบทดสอบ ขอกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูง ลูกเณรสามเณรบริพลเสเรือน มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ประสบการณ์ภายใน ตอนแรก นั่งเห็นแสงสว่างครับ แล้วเอาใจไปหยุดอยู่กลางแสงสว่างแล้วก็เห็นดวงแก้วโผล่ออกมาเป็นสายครับ
แสงสว่างมากไหมจ๊ะตอนแรก
ตอนแรกๆยังไม่มากครับ
ๆสว่างขนาดไหนจ๊ะ
สว่างเท่าสปอตไลท์บรรยายครับ
เยอะแล้วขนาดนี้ ลุงกับป้าก็ยังไม่ได้เลย อนุโมทนาสาธุด้วยลูกนะ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพเป็นอย่างสูง ผมลูกเณรวิทวินโซนองค์ มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ ผลการปฏิบัติธรรมของผม ตอนแรกผมก็นั่งไปเฉยๆครับ แล้ว ดวงแก้วท่านก็ผุดขึ้นมาครับ แต่เมื่อคืนนี้ผมได้เห็นองค์พระแล้วครับ
มาไงจ๊ะ
ท่านก็เกิดขึ้นมาเองครับ
แล้วดวงแก้วนั้นไปไหนแล้วจ๊ะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะ เอาอนุโมทนาสาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกสามเณร ชำนิแสงทอง มาจากจังหวัดกาญจนบุรี ประสบการณ์ภายใน ตอนแรก ลูกเณรได้เห็นแสงสว่าง และลูกเณรเอาใจไปจดที่แสงสว่าง ก็ได้เห็นดวงแก้วผุดขึ้นมาครับ
โตไหมจ๊ะ
ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ
ไหนทำมือให้ดูสิจ๊ะ โอ้โหโตแล้วลูกเอ้ยขนาดนั้นน่ะ แตงโมแล้วน่ะ อนุโมทนาสาธุนะลูกนะ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กับผมชื่อสามเณรสนั่นคำโมทูล มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ประสบการณ์ภายในของผม ตอนแรกผมไม่นึกถึงเรื่องอะไร เอาใจอยู่นิ่งไม่สนร่างกายสักพักได้เห็นดวงแก้วผุดขึ้นมาผมเอาใจอยู่นิ่งที่ดวงแก้วองค์พระก็ผุดขึ้นมาครับ
ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สา
อาถัดมา
ธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงกับผมสามเณรเจษฎา ผดุงพล มาจากจังหวัดอุดรธานี ประสบภายในของผมตอนแรก ผมเห็นดวงแก้ว แล้ว แล้วดวงแก้วก็มีแสงสว่างขึ้นมา
เดี๋ยวนี้ยังเห็นไหมจ๊ะ
เห็นครับ
อ้าวอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง สามเณรเป็นเด็กชาวเขาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับ สามเณรไม่นึก องค์พระก็ได้ครับ องค์พระก็อยู่ในกลางท้องของสามเณรครับ
ไม่นึกองค์พระองค์พระมาเองเลย
ครับ
โอ้จ้ะ
ถ้าสามเณร นั่งสมาธินึกนานๆองค์พระท่านจะสายขึ้นมาครับ
โอ้จ้ะ
สามเณรอย่าให้คนชาวเขาเห็นองค์พระกันทุกลูกครับ
โอ้สักวันนะลูกนะโอ้สาธุ ดีจ้ะ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ สามเณรธีรพลบัวจันทร์มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ ประสบการณ์ภายในสามเณรได้เห็นดวงแก้ว ที่แรกสามเณรได้เห็นความสว่างครับ และทีนี้ผมก็เอาใจจุดไปในศูนย์กลางกายผมก็ เห็นดวงแก้วครับ
โตแค่ไหนจ๊ะ แค่นี้ อ๋อจ้ะส้มโอลูกย่อมย่อม อนุโมทนาสาธุ
สาธุ
อาถัดมา
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กับผมลูกเณรปุรุเชษฐ์นากร อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนแรกผมได้นึกเห็นองค์แก้ว ผุดขึ้นมา ผมก็อธิษฐานว่า ขอให้ลูกเณรได้บวชตลอดชีวิต อย่าได้สึกเลย
โอสา
สาธุ
ธุ
แล้วดวงแก้วก็ใสขึ้น พอดวงแก้วใสขึ้นแล้วก็มีองค์พระอยู่ในกลางดวงแก้ว แล้วผมก็อธิษฐานว่า ขอให้ผมบวชได้ตลอดชีวิต
โอ้ดี
ดวงแก้ว
ดีมากจ้ะ
และองค์พระก็ใสขึ้นกว่าเดิม ครับ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพเป็นอย่างสูง ลูกเณรชื่อว่าสามเณรชินวัฒน์ชนกธรรมรัตน์
อ๋อจ้ะ
มาจากจังหวัดกาญจนบุรี ตอนแรก ผมเห็นความมืดครับ ทีนี้ก็ค่อยๆสว่างมาเรื่อยๆ เมื่อคืนก็ ทำใจหยุดนิ่งไปที่แสงสว่าง ก็เห็นดวงแก้วผุดขึ้นมา
โตแค่ไหนจะดวงแก้ว
ประมาณนี้
โตขนาดนี้เชียว
ครับ
ขนาดบาทพระ
ครับ
เดี๋ยวนี้ยังเห็นอยู่ไหมจ๊ะ
เห็นครับ
เห็นนะ
ครับ
โอ้ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ผมชื่อสามเณรสมพร ผม นั่งธรรมะเห็นดวงแก้ว ตอนแรกผมเห็นเป็นแสงสว่างก่อน แล้วท่านก็ค่อยๆกลมไปเรื่อยๆครับ ผมทำใจนิ่งๆดวงแก้วก็ชัดยิ่งขึ้นครับ
อ๋อ อนุโมทนาสาธุ
สา ธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับกับผมสามเณรเอกมาจากจังหวัดจันทบุรีครับ ประสบการณ์ ผมนั่งสมาธิเห็นดวงแก้วครับ ตอนแรกผมทำใจหยุดใจนิ่งสักพักดวงแก้วก็ผุดขึ้นมาครับ
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมจ๊ะ
ยังอยู่ครับ
ดีมากดีมาก อนุโมทนาสาธุจ้ะ
สาธุ
ดีมาก
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงกับผมสามเณรวรวิทย์แซ่อึงครับมาจากจังหวัดภูเก็ตครับ ครั้งแรกที่ผมนั่งสมาธิผมเอาใจจดจ่อที่ศูนย์กลางกายครับ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายครับ ผมรู้สึกว่ามันหมองครับ ผมจึงดูองค์พระแก้วใสครับแล้วดูรูปคุณยายไปครับ ผมรู้สึกว่านิ่งแล้วครับ ผมจึงหลับตาช้าๆและผมภาวนา คำว่าสัมมาอรหังครับสัมมาอรหังไปเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่าผมอยากจะนิ่งครับผมจึงไม่ภาวนาครับเมื่อผมนิ่งไปผมรู้สึกว่าเห็นองค์แก้วองค์พระครับ เมื่อผมเห็นองค์พระผมเอาใจจดจ่อศูนย์กลางกายที่องค์พระครับและผมก็อธิษฐานว่า ขอให้ขาของหลวงพ่อหายเร็วๆครับ
อนุโมทนาด้วยนะลูกนะ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงกับผมสามเณรธนาผิวกรรมอายุ 13 ปี มาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ประสบการณ์ภายในของผมคือเห็นดวงแก้วครับก่อนที่ผมจะเห็นดวงแก้วนั้นผมก็นั่งตามที่หลวงพ่อบอกแล้วก็กล่าวสัมมาอรหังพอ นั่งไปนานๆก็ดื่มสัมมาอรหังครับพอดื่มคำภาวนาแล้วก็เห็นดวงแก้วอยู่ที่กลางท้องครับ
ดีมากดีมากอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
ครับแทบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ผมสามเณรปัญญาคติโย อายุ 13 ปี มาจากจังหวัดสมุทรปราการ ผลการปฏิบัติธรรมของผม ตอนแรกผมเห็นเป็นแสงลงไปในกลางท้องครับ แล้วก็กลายเป็นดวงแก้วครับและสักพักก็กลายเป็นองค์พระครับ แล้วไปพอนั่งไปนานๆ แล้วก็กลายเป็นแสงสว่างครับ จนผมลืมตาครับ
ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมสามเณรณัฐพงศ์มาจากจังหวัดสมุทรปราการครับ ผลการปฏิบัติธรรมของผม ตอนแรกผมนั่งสมาธิไป นึกถึงแสงสว่างครับ พอนั่งไปเรื่อยๆทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ผมก็เห็นดวงแก้วผุดขึ้นมาครับ
ดีมาก
สาธุ
อนุโมทนาสาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผม ลูกเณร วัชรินทร์หอมชื่น มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ ผลการปฏิบัติธรรมของผม ครั้งแรก ก็นึกดวงแก้วองค์พระ ก็ท่องสัมมาอรหัง ดวงแก้วก็ใส บางครั้ง ยัง ไม่ได้นั่งก็ใสแล้วครับ
<laughs> ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กับผมสามเณรปรเมศพระวิวงศ์ครับ อายุ 12 ปีครับ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ผลการปฏิบัติธรรมของลูกเณร ได้เห็นดวงแก้วครับ ตอนแรกที่ผม นั่งไป ผมได้เห็นแสงสว่าง และเมื่อ วันครูธรรมกายนี้ ลูกเณรก็ได้นึกถึงดวงแก้ว และดวงแก้วก็ได้ผุดขึ้นมาครับ
ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ ผมลูกเณรพงพันธ์นวงหมองครับ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมได้เห็นดวงแก้ว ตอนแรกผมนั่งไว้สักพักหนึ่ง ทำให้ ที่ท้องของผม ให้โล่ง แล้วก็ มีแสงสว่างผุดขึ้นมา สว่างใสขึ้นมา แล้วก็ผมก็เอาใจจดนิ่งขึ้นไปที่ศูนย์กลางกายก็เห็นดวงแก้วผุดขึ้นมาตามเลยครับ
ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพ ผลการปฏิบัติธรรม ครั้งแรก ก็เอาใจวางไว้ที่ศูนย์กลางกาย นึกสัมมาอรหัง แล้วก็นึกดวงแก้ว แสงสว่างก็ผุดขึ้นมา และองค์พระแต่องค์พระท่านไม่ใส ก็นึกใหม่ แล้วดวงแก้วท่านก็ผุดขึ้นมาครับ
ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผมสามเณรวรวุฒิบุญสอน มาจากจังหวัดอุบลราชธานี ผลการปฏิบัติธรรมของผม ตอนแรกผมก็เอาใจหยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกาย ทำใจสบายๆตามที่หลวงพ่อบอกครับ แล้วพอนั่งไปเรื่อยๆผมก็เห็นแสงสว่างผุดขึ้นมาครับ ผมก็มองดูแสงสว่างไปเรื่อยๆครับ ก็เห็นดวงแก้วผุดขึ้นมาครับ
ดีมากอนุโมทนาสาธุ
สา
โอ้น่ารักทุกรูปเลยเพราะฉะนั้นคืนนี้นั่งตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแหละ
ธุ
เอาชุดที่เห็นองค์พระเอามานั่งข้างหน้า ยืนแล้วเดินสวยๆนะลูกนะเดินเป็นแถวมา อยู่แถวหน้าเลย นะโยมลุงโยมป้าก็ดูด้วยเนี่ย นี่เอาโหนกคิ้วไปทดลองวิทยาศาสตร์ ก็ขาเตียงปรากฏว่า ขาเตียงแข็งกว่า นี่ สามเณรใจใส นั่งสวยๆนั่งสวยๆอย่าเบียดกันนะลุงนะ เดี๋ยวคืนนี้เรานั่งกันตรงนี้แหละ แหมดีจังเลยเนี่ย โอ้ดี ถ้านั่งข้างหน้าหลวงพ่อนี่นะ ต้องนั่งนิ่งๆนะลูกเนาะ จีวรขยับ มีสิทธิ์ โดนอัดแน่ <laughs> นี่เห็นไหมนี่ อย่างนี้แหละเห็นไหม เดี๋ยวโยมลุงโยมป้า โยมน้าโยมอาจะได้มีกำลังใจ นั่งธรรมะปฏิบัติ เพราะฉะนั้นลูกเณรต้องนั่งให้ดีๆนะจ๊ะ ตั้งใจนั่งธรรมะกัน